Y'all think I'm famous? Yo, this ridiculous, meticulous, yeah, ready and deeply dangerous. Yo, all about the dollar and dream team. All the way and call it me so mean. While I grind so hard that my shoes so free. I don't mean no harm, but I your team, yo, give me the light and shout, give me a line, come on, plenty of line, I go any line, my road ball so hard, but I still got bounce. Two from made for you whack ass sounds. Renegades, fucking up the game, gang, starting with some.
สวัสดีครับ กลับมาอยู่กับเฮียคิงรอบที่2ครับ ไฟล์การบินนี้นะครับ เราจะไป ตะลุยบาคาร่ากันนะครับ กับเกมเซ็กซี่บาคาร่านะครับ เป็นเกมที่ทำเงินได้จริงนะ ชั่วโมงนี้นะครับ เรามาเปิดหัวกันเลยดีกว่านะครับ มาดูนะครับ มาดูกัน เลือกห้องก่อนเลยนะครับ เลือกห้องกันก่อนนะครับกราบสวัสดีทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาดูอยู่นะครับกราบสวัสดีทุกท่านนะครับ อย่าลืมกด Subscribe นะครับ กดกระดิ่งเพื่อติดตามอัปเดตข่าวสารนะครับ ข่าวสารใหม่ๆครับ จัดโอ้โห เปิดมา ไม่ทันนะครับ มาไม่ทันแบบนี้ โอ้โห เป็นช่วงที่บังกรมันแจกนะครับ บังกรแดงบังกรน้ำเงินนะครับ จะเข้ามาฉวยโอกาสกันนิดหน่อยดีกว่านะครับ 80-90% เลยนะครับ มาดูครับ ถ้าเปิดมาเป็นน้ำเงินแบบนี้นะครับ จัดไปเลยครับ 80-90 นะครับ เปิดหัวมันเลยดีกว่า 3 มา 5 มา 7 แต้มนะครับ ถือว่าหล่อครับหล่อแบบนี้ โอเคครับ ตอนนี้ครับ เล่นน้ำเงินครับ มาดูครับ การตะลุยบาคาร่านะครับ เปิดหัวน้ำเงินไปเลยดีกว่า ไม้แรกขอสวยๆครับ ไม้แรก ไม้แรกครับ 80-90 ครับ เปิดหัวไปที่น้ำเงินนะครับ มาดูครับ มาดูอัตราการชนะดีกว่าครับ player 53 ครับ banker แค่ 26 ครับ เขาไปลองให้แดงมา 2 น้ำเงิน 1 นะครับ มาดูครับ ห้อง 2 ครับ เปิดหัวที่ห้อง 2 ครับ มาดูไม้แรกกันดีกว่าครับ สวยหรูหรือเปล่าครับ ตามท้องเรื่องครับ
No more bets.
เล่นแอดมาครับ KK16 นะครับ มาดูกันครับ หน้าแรกสวยหรือเปล่า7มาถือว่ารอครับ ตอนนี้กำลังรอเลยครับ โอ้โห ตัวโกงนะครับ ตอนนี้ ตัวโกงครับ ต้องมีแต้มครับ ต้องมีแต้มมากกว่า โอ้โห แต้มเดียวครับ เปิดมาไม่สวยอีกแล้วนะครับ เปิดมาไม่สวยนะครับ มาต้องการแก้เกมนะครับ การแก้เกมนะครับ แก้กลับมาเป็นบวกนะครับ มาดูนะครับ 80-90% นะครับ ยัดน้ำเงินนะครับ 80-90 นะครับ ไม้นี้ยัดน้ำเงินไปครับ มาดูครับไม้แรกไม่สวยครับ มาดูไม้สองนะครับ ตบน้ำเงินไหมครับ มาดูครับไม้นี้ทบไปครับ จัดไปใครที่ดูอยู่กราบสวัสดีทุกท่านนะครับกราบสวัสดีทุกท่าน ที่เข้ามาดูเฮียอยู่นะครับ
No more bets.
ดูนะครับ ไม้ที่สองนะครับสวยหรูหรือเปล่านะครับ จัดไปครับ หน้าแรกมาครับ8มารอครับตอนนี้กำลังรอครับโค้งมาสวยหรูครับสวยครับ สวยกว่าครับ แก้เกมกลับมาบวก 1,000 เลยนะครับแก้เกมมาครับ แก้เกมมาแบบนี้ น้ำเงินอีกทีดีกว่าครับไม่เสียหลายนะครับ เดี๋ยวก็ครับขอดูไพ่อีกให้ชัวร์หน่อยนะครับ ตัดแดงไปก่อนครับไม้นี้ยืนฝั่งเจ้าครับ 80-90 นะครับตัดไปฝั่งเจ้าก่อนนะครับ มาดูครับ กราบสวัสดีทุกท่านนะครับใครที่ดูอยู่นะครับอย่าลืมกด Subscribe นะครับอยากเข้ากลุ่มน้ำเล่นแอดมาครับ KK16 นะครับ ตัดกันไปต่อเลยนะครับไม้ที่3ครับการแก้เกมให้กลับ
No more bets.
เปิดมาครับหน้าแรกครับ5มา3ไม่3ก็4ครับขอโอเคขอละตาเราขอ ให้โกงเข้าเขาครับขอให้ต่ำกว่า5โอเคครับบวกครับสวยครับสวยหรูนะครับสวยหรู โอเคตามท้องเรื่องนะครับตามท้องเรื่องแบบนี้ มาดูครับ แดงอีกทีได้ไหม เล่นแดงอีกทีครับ 80-90 นะครับเขาให้ลองให้แดงมานะครับ2จุดแบบนี้เราไปฝั่งแดงเลยครับ ยืนฝั่งเจ้าครับ มาดูอัตราการชนะดีกว่าครับ banker 31% นะ player อยู่ที่ 66 นะครับเรากำลังสวนกระแสอยู่นะครับกับไม้ที่4นะครับ มาดูนะครับ จัดไปครับตามท้องเรื่องนะครับ คืออยู่ที่เจ๊แจก
No more bets.
เล่นนะครับแอดมา KK16 ครับอยากได้สูตรแจกฟรีนะครับย้ำว่าสูตรผมแจกฟรีนะครับ แค่คุณแอดมามีใจจริงใจไปด้วยกันได้ครับจัดไปครับ มัน2ครับ โอ้โห2ชน2นะครับขอให้มันต่ำกว่า2โอเค อะไรก็ได้ก็ชนะครับโอเคครับบวกกลับมาอีก5นะครับ มาดูครับไม้ที่5นะครับ ไม้ที่5ก็ยิงแดงต่อเลยครับ 80-90% เลยนะ จัดไปแดงครับ นี่เล่นจากทุนน้อยๆนะครับ ปั้นไปเรื่อยๆนะครับ เหมาะสำหรับมือใหม่ทุกท่านนะครับ มาดูครับไม้ที่5นะครับไม้ที่5แบบนี้นะครับใครอยากเข้ากลุ่มนำเล่นนะครับแอดมา อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อติดตามอัปเดตข่าวสารนะครับ อยากรู้เขาไพ่อยากรู้อะไรแอดผมมาได้เลย KK16 ตอบได้ทุกคำถามเกี่ยวกับบาคาร่านะครับ จัดไปครับ ไม้ที่5ครับ ไม้
No more bets.
นี้นะครับ ก่อนที่เราจะเปลี่ยนห้องนะครับ ก่อนจะเปลี่ยนห้องนะครับ ไม้นี้ จัดไปครับส่วนเจ๊แจกนะครับ จัดไปครับ7มารอครับ ตอนนี้รอครับ รอมากครับเอ็ดหรือ2ครับ โอเค ต่ำกว่า7โอเคครับ สวยครับ โอเคครับ4ไม้ครับ พอเลยครับ บวกพันกว่านะครับ หลักพันเลยนะครับ จากทุนหลักร้อยนะครับ คนที่ดูตั้งแต่ต้นวิดีโอนะครับ ตั้งแต่ stream นะครับ ไม้แรกลบมานะครับ4ไม้ติดผมกลับมาบวกนะครับ การแก้เกมนะครับ แก้ให้กลับมาเป็นบวกนะครับ อยากเรียนรู้การแก้เกม add ผมมาได้นะ KK16 นะครับพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสนะครับ แล้วเจอกันครับ